ศึกแชมเปี้ยนชิพคืนนี้ฟูแล่มเจอแบล็คพูลใครจะเก็บชัยไปได้ติดตามได้ในคลิปนะครับสวัสดีครับ ช่อง lsm99 Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะมกราคม สองห้าหกห้า เราจะไปที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะฮะ เป็นคู่ระหว่างฟูแล่มนะเจอแบล็คพูลคู่นี้แข่ง สี่ทุ่มนะครับ สนามก็คาเวนคอตเทจนะก็เจอมา เจ็ด เกมเสมอ สาม เจ้าบ้านชนะ สาม ทีมเยือนชนะ หนึ่ง เกมเท่านั้นนะครับ หก เกมหลังแบล็คพูลนะฮะชนะ สาม แพ้ สาม นะ ฟอร์มถือว่าทรงๆใช้ได้ ส่วนฟูแล่มก็ ห้า เกมหลังเก็บใช้ทั้งหมดนะครับ มีหลุดแพ้เกมหนึ่งนะฮะ ก็เจอกันมาแบล็คพูลเปิดบ้าน หนึ่งศูนย์ แบล็คพูลเปิดบ้านแพ้ ศูนย์หนึ่ง ขอดูฟูแล่มนะฟูแล่มในบ้าน สามศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง ช่วงหลังก็หนักไปทางเสมอเหมือนกันนะ ที่ว่าสู้ได้นะ มาดูตัวคีย์ของฟูแล่มหน่อย โอ้โห อเล็กซานเดอร์ มิโทวิกนะฮะ ยี่สิบห้านัด ยี่สิบเจ็ดประตูนะ ค่อนข้างจัดจ้านเลยเกินนะ ยิงรวมกันแล้วนะจะไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ลูก หกคนแรกนะ โอ้โห แบล็คพูลแม่งก็ธรรมดานะ เจ็ดเจ็ด สิบสี่ สิบแปด ยี่สิบกว่าลูกนะ ยี่สิบสี่ ลูกได้ ยี่สิบสอง ลูกนะก็ถือว่าฟูแล่มน่าเชียร์กว่าเยอะเลยนะ ฟอร์มที่หลังก็ดีกว่าด้วยนะครับ แฮนดิแคปต่อรอง ฟูแล่มต่อลูกควบอ่ะ ส่วนราคาสกอร์สูงก็สามลูกกดสามแล้วกัน ส่วนราคาเจ้าบ้านไหลลงอีกนะ ทีมเยือนก็ไหลขึ้นนิดนึงนะ เชื่อว่าวันนี้ฟูแล่มมีทีเด็ดไว้ น่าจะเก็บชัยไปได้ไม่ยากนะ ไปดูราคากันทีนึง ราคาลูกควบ แบ่งเล่นดีกว่า เอาปลอดภัยไว้หน่อยนะสักนะ ปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็ <laughs> ลุกขึ้น เออ เชื่อว่าชนะได้ไง แต่ไม่ ไม่แน่ใจว่าจะยิงเกินสองลูกไหม เพราะว่า มันมีสถิติที่ช่วงหลังเจอกันมาพวกแบ็คแบ็คพูลทำได้ดีนะ ขออภัยลิ้นพันนะ ก็แบ็คพูลทำได้ดีช่วงหลังเจอฟูลแลมนะ ไม่ได้ขาดอะไรมาก มีขาดแค่เกมเดียวนะ ก็ยังเชื่อว่าวันนี้ฟูลแลมได้เก็บชัยได้ครับ ก็มาลุ้นกันว่ามีสองลูกไหมนะครับ จัดได้เลยที่ฟูลแลมคู่แรกฮะ ส่วนคู่ที่สองครับอยู่ที่แชมเปี้ยนชิพครับเป็นคู่ระหว่างมิลวอลนะเจอเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนคู่นี้แข่งสี่ทุ่มนะครับเคยเจอมาสิบหกเกมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เสมอห้า เจ้าบ้านชนะหกทีมเยือนชนะห้านะครับ หกเกมหลังเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนก็ชนะหนึ่งนะแพ้สี่แล้วก็แพ้แล้วก็เสมอหนึ่งนะฟอร์มไม่ดีเลยเวสต์บรอมวิชในช่วงหลังนะโอ้โหไอ้เหี้ยมิลวอลแย่กว่าอีกนะหกเกมหลังชนะเกมเดียวที่เหลือแพ้หมดนะแย่กว่าเวสต์บรอมวิชอีกนะ เจอกันมาก็หนึ่งหนึ่งนะเวสต์บรอมสองศูนย์มิลวอลสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งมิลวอลสองศูนย์เวสต์บรอมวิชสองศูนย์บอลบ้านใครบ้านมันแล้วมั้งสูสีขนาดนี้นะขอดูตัวคีย์ของมิลวอลหน่อยฟอร์มไม่ดีนะแต่ที่ยิงก็ถือว่าเยอะนะสิบเจ็ด ยี่สิบสองลูกนะฮะส่วนเวสต์บรอมวิชก็สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าลูกนะอืมยังรู้สึกว่าหกคนแรก เวสต์บรอมวิชแม่งดูร้ายกว่าว่ะ ราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งกดต่ำก็ได้ และราคาทีมเยือนต่อปปว่ะ แต่ดูเสมอทีมเยือนนะมีไหมนะ ต่อปอรู้สึกว่าแรงไปอีกนิดนึงเท่านั้นนะผมเชื่อว่าฟอร์มดีกว่าน่าจะเก็บใช้ได้แต่ที่เสมอนะ เออราคาเจ้าบ้าน สามจุดห้า ส่วนไหลลงนิดนึงทีมเยือนก็ไหลลงนะ ไหลลงไม่ไหลขึ้นนะนิดนึงราคาเสมอไหลลงก็เชื่อว่าต้องดูราคาเพราะราคามันแพงไปนิดนึงนะคนก็ลองคิดว่าก็จะกินหูนึงได้ที่มิววอลนะเดี๋ยวดูราคากัน ราคาเปิดมาไว้บอมต่อปปว่ะ หรือมิววอลดีวะ ฟอร์มแม่งก็พอกันเลย แต่รู้สึกว่าเวสต์บรอมวิชเกมรุกจะดีกว่านะแล้วก็ฟอร์มที่หลังดีกว่านิดนึงนะ เออจัดเวสต์บรอมวิชก็ได้วะอ่ะ ไม่ใช่กดผิดสองหมื่นนะเฮีย ตาค้างอะนะ <laughs> เคยกดผิดอยู่ เออเคยเคยกดผิดเออคู่นอริชกดสี่พันไปสี่หมื่นโอ้โหลุ้นวันนี้ชนะด้วยเขาโชคดีเลยนะโอเคทีเด็ดสองตัววันนี้นะฮะก็เป็นฟูลแลมนะเล่นบ้านคิดว่าสามแต้มจะไปไหนส่วนคู่ที่สองก็อยู่เวสต์บรอมวิชอาร์เบียนนะไปเยือนนะ เกมรุกจัดจ้านกว่าผลงานช่วงหลังก็ถือว่าทำได้ดีกว่านิดนึงเท่านั้นนะแต่เชื่อว่าน่าจะเก็บแต้มไปได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มนะครับเชียร์ที่เวสต์บรอมวิชอาร์เบียนได้เลยนะครับก็วันนี้ที่สองตัวนะสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาลองกันได้ครับมีบอลให้ดูฟรีๆด้วยนะครับค่าน้ำดีที่สุดในประเทศแล้วนะครับยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ